ดูครับทุกคน บอกว่าแค่มาดูเฉยๆ กับข้าวก็มีครับเนี่ย เบี้ยแก้ ผัดปลาดุก หมดแล้วนี่ น้ำพริกกะปิ ผักสดครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับมากันสองคนครับสองคนผัวเมีย กำลังจะเดินทางเข้าไปเมืองศรีสะเกษครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านข้าวเลยครับ กับข้าวครับ โอ้ผัดปลาดุกไข่ต้ม
อันนี้อะไรอ่ะสับปะรด อันนี้
กับข้าวน่ากินมากเลยอะ
แล้วก
แกงใต้ครับแก็งใต้มีหลายอย่างเลย จะกินอะไรเราจะกินอะไร
What?
กะเพราเอ้ยคะน้าคะน้า
ข้าวเต็มตู้เลยครับเลือกกินได้ สารพัดเลย
เอาอะไรอ่ะเอาราดข้าว
เอาผัดปลาดุกกับไข่ต้มครับ ผัดปลาดุกกับไข่ต้มครับ อันนี้เรามาถึงร้านข้าวกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปสั่งข้าวกันมากินครับ นี่ครับ
Oh yeah.
พริกกะปิ ผักแตงกวาผัก ถั่วฝักยาวครับสดๆเลยแล้วก็ของผมจะเป็นนี่ครับ ผัดพริกปลาดุกไข่ต้ม แล้วก็จะเป็นแกง ฟักทอง ผัดปลาดุกกับไข่ต้มครับอร่อยมาก ผมกินแวะมากินประจำเลยที่ร้านนี้เป็นกับข้าวแกงใต้ครับ อยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษอยู่ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลปิ้นนะครับใกล้ๆกับบิ๊กซีครับ ศรีสะเกษ อืม อืม ยกไปอ่ะอืม
อ่ะต้องใส่ก้อนดูดิเขาจะถ่าย
อืม อืม มาก สองนิ้วอ่ะ อืม
ก่อนอะไรล่ะชิม
แซ่บบอ แซ่บบอ เบิ้ลบอ
เยอะๆมาก
กินไปหลายๆกินไปหลายๆเจ้า กินไปบ่นจะได้บ่นน้อยๆหน่อย กินให้อิ่มจะได้บ่นน้อยๆหน่อย <laughs> ทำท่าอย่างเงี้ยแหละเรียกยอดวิวว่าอันเนอะ อ่ะนี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับเนี่ย บรรยากาศภายในร้านครับเนี่ย บ่นแบบไม่ออกเสียงอย่างเงี้ยอันตรายนะบอกให้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วผมจะไปหาถ่ายนู่นถ่ายนี่ต่อครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ ครับตอนนี้เราก็ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ออกมาจากร้านแล้ว
ถูกจริงถูกใจ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันต่อครับ มาดูครับว่าจะไปไหนต่อครับเดี๋ยวรอชมครับ ตอนนี้ครับมาตลาดนัดวันศุกร์ครับ ศรีเกษครับผม จะมี อะไร
แบบนี้ใช่ไหม
นั่นแหละหอมลูกอยู่นั่นนะ ตลาดนัดวันศุกร์ครับวันนี้จะมีวันศุกร์กับวันจันทร์เท่านั้นนะครับ เลือกซื้อเลือกหาได้ของเยอะหลายครับบรรยากาศภายในตลาดนะ เอ๊ะ นี่ครับ ไม่ขายเนี่ยของผักสดผลไม้แล้วก็มีหลากหลายนะครับ เต็มเลยประตู คนหลายครับวันนี้วันศุกร์ สุดสัปดาห์
เราเอาแบบไหนอ่ะ
เอาเป็นกล่องมาเลย มันกล่องแบบนั้นก็ได้นะกล่องนั้น
ไม่ที่มันขาดเร็ว
บอก ต่อนี่ครับซิมก็มีขายครับ ฟิล์มเฟิร์มมีหมด นี่ครับเพื่อนๆว่านครับว่านชักมดลูก ว่านมดแก้ลูกเต๋า มีหลายว่านเลยครับสารพัดว่านเลย ของขลังเครื่องรางของขลังก็มีครับ
Uh-oh.
เรียกแก้ พ่องันแม่เผลอครับผมมีหมดเลย น้ำยาแก้ปวดฟันเหรียญ ต่างประเทศก็มีครับโอ้เยอะแยะเลยเนี่ย มีสารพัดว่านเลยครับ สนใจอยู่นี่แหละครับตลาดวันศุกร์อำเภอเมืองศรีเกษนะครับเนี่ยเข้ามาเลือกมาหามาชมกันได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ดูครับทุกคน บอกว่าแค่มาดูเฉยๆดู เจอตรงไหนถูกใจตรงนั้น เต็มกระเป๋าแล้วครับนั่นแหละ บอกว่าแค่มาเลือกดูเฉยๆไม่ได้ซื้อ <laughs> อดไม่ได้คือเก่า อ่ะไหนยี่ห้ออะไรนะ
ยูนิโคเห็นปะ
ยี่ห้อยูนิโคโอ้ยี่ห้อมีราคาเนี่ยแต่ราคาอะไรนะ30
30 บาท
บาท
เออ
โอ้โหถูกมาก กางเกงมียี่ห้อนะครับ วินเทจครับแต่ยี่ห้อดีมากเลย ของแพงครับ แต่ขายราคาแค่30 บาทดูป้ายครับไม่เชื่อดู 35 บาทครับ
Oh my god.
จอด
นี่นะ
เมื่อยแล้วบ่ ได้ของหลายป่ะวันนี้ ฮะ ได้ของมาหลายป่ะ
ไม่เมื่อยคนบ่น
สั่งไปซื้อน้ำหิวน้ำ ฮะ ได้ของมาหลาย ได้ของมาหลาย
เอามะนาว
ซื้อมะนาวไปด้วยหน่อยนึง
พี่กุ้งตามไปแล้ว
ราคา
อร่อยซื้อผัก
เรา 10 ถุง10 บาทถูกมากเลย เอาไป2 ถุงนะ เอาไป2 ถุง
สองถุงเลยเหรอ คือขายถูกค่ะ
ข้าวคั่วใหม่ป่ะครับเนี่ย
เขาครัวเองบอก
คั่วใหม่ป่ะเนี่ย นี่เอาไปสักถุงนะ
พริกเองพริกเผ็ดป่ะคะเนี่ย เผ็ดค่ะ
อันนี้ถุงนึงครับ
เอาไว้เรื่องก็บ่หืนเพราะว่าเจ้าของซื้อไปกินอยู่ อ๋อโอเคเลย
เยอะเลย
ใช่เลยค่ะ
มีนั่นเลย โอ้ของหลายของหลาย แม่ค้าใจดี
ซื้อไปตั้มสมเลยมั้ง
เอาไปเสือไว้หน่อยแม่
ถุงละ 10บ่หรือสองถุง10สองถุง10ไปไหนบ่
What?
เอาไป
<laughs> เหมาเลยบ่เนี่ยได้เหมาบ่ดิ <laughs> เหมาบ่เลย
ตำส้มตำ
<laughs> จะไปตำที่ไหนตำที่บ้านแม่บ่
อืม
ไปสวนบ่
ใช่ซื้อติดรถ
ไป โอ้หลาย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  โอ้ น้ำกินคนเดียวบอกว่าแบ่งมาบ่นะ
มาเดี๋ยวเอาเสือตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะ
น้ำ ไหนดูกระเป๋าหน่อยดิ
รถ
ไหนดูกระเป๋าดิโอ้ เต็มกระเป๋าเลย รถก็หลาย <laughs> มาข้าม เดินดีๆเด้อ อย่าเดินไปชนรถเขาเด้อ <laughs> ให้เดินเดินดีๆไม่ใช่เดินไปชนรถเขาเด้อ กลับครับกลับ ได้ของแล้วก็กลับครับ โอ้ไม่ไหวครับ อากาศร้อนแฮงครับหิวน้ำ กินน้ำเขียวชื่นใจครับก็ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับครับได้ของแล้ว ได้ทุกอย่างที่ตามต้องการแล้ว
ไม่ได้ต้อง
แล้วเราจะเดินทางกลับแล้วก็จะไปหาที่เย็นๆอยู่กันนะครับเพราะตอนนี้แดดแรงมากดูฟ้าครับ โอ้โห ตอนนี้แสงแดดแรงมากไม่ไหวครับไม่ไหว ร้อนไหมเธอ
ไม่
ฮะ
ไม่
ว่าร้อนเลยวะ
ฉันเดินได้อีก2 ชั่วโมง
โอ้โหแดดปานนี่ยังบอกไม่ร้อนอีกเลยโอ้ คนสู้แดดแต่ผมมาสู้แล้วคนหนึ่งละ นี่ครับวันนี้หิวข้าวครับมาสั่งข้าวผัดกินครับนี่ ครอบครัวครับอยู่ตรงนี้ครับหน้าสถานีรถไฟศรีสะเกษเลยนะครับข้างๆร้านโทรศัพท์ซิตี้โมบายเลยครับ กับข้าวอร่อยครับร้านนี้ครับ อุดหนุนก็ได้ครับ น่ากินมากนี่ก็ต้มหมู ทำหมูกรอบ บรรยากาศภายในร้านนะครับ น่ากินมากครับ ข้าวล้วนๆ ช่วงมาเปิดร้านใหม่ๆผมจะมาฝากร้านที่นี่ทุกวันเลยนะครับตอนเช้าช่วงนี้ไม่ได้เข้ามาครับติดงานหลาย <laughs> มีคนมาเฝ้าร้านแล้วเลยไม่ต้องมาเฝ้าแล้วครับ <laughs> นี่ครับ สีสันน่ากินมากเลยครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับลุงขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันนะครับเห็นไหม ข้าวผัดกับเนี่ยส้มตำ เขาเรียกว่าตำอะไรตำหอยนาแล้วก็ปลาดุกชุบแป้งทอดนะ กินกับแฟนครับแล้วก็ น้องสาวแฟนอีกคนหนึ่งตอนนี้กำลังเอาหลานอยู่ครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับเพื่อนบ๊ายบาย